สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะChannel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลังจากเสร็จจากการจากงานมาเมื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็น บ่มีหยังหลายครับ เป็นส้ม เป็นห่อส้มแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เบิ่งก้อนส้มพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักหลาย เนื้อแดงๆเนาะครับเนาะ ใส่กับแจ่ว แจ่วพริกสดปลาร้า จิ้มกับผักลวก หน่อไม้ต้มเนาะครับ ผักกันหลายอย่างครับพี่น้องครับ มามามา แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ย สิคักอยู่ เบิ่งส้ม ใส่กับพริกสดเนาะครับเนาะ หอม กำลังส้มพอดีพอดีเลยครับ อ้ายต๊ะต้องขอโทษขออภัยผู้ที่บ่รับประทานเนื้อ บ่รับประทานดิบเนาะครับ อันนี้อ้ายต๊ะมาดิบๆนะครับ เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้ไร่บ้านเฮา หวานดีแท้ ผักแม็กครับ ยอดมะอึลวก ยอดฟักทองลวกพี่น้อง มันซ่อนหลาย นี่ ส้มเนื้อ อันนี้แม่ตาหรือว่าย่าของน้องยูนิคเฮ็ดให้เนาะครับเนาะ เบิ่งพี่น้อง ผักกันจองบ้านเฮา เบิ่งเนื้อแดงๆ พี่น้อง กำลังส้ม กำลังได้ที่นะครับ นัวๆ พอดีเลย จัดมาสี่ห่อ ย้านกินบ่เบิดพี่น้อง ยังเอารองไว้ คันกินบ่อิ่มก็จั่งสิแกะใหม่เนาะครับเนาะ จั่งบ่เสียเนาะ เด็ดแฮงแจ่วก็ได้ ใส่กับผักต้มผักลวก ผักกาดจอง ว่าซั่นบ่ <laughs> ห่อใหญ่หลายครับพี่น้องเอ้ย คันเปรียบเทียบใส่อยู่กับท้องตลาดก็สิประมาณจัก ห่อนี่ก็จะประมาณจักหกห่อเนาะครับเนาะ นัว แซ่บพี่น้อง เป็นธรรมดา ที่เฮาเฮ็ดกินเอง ยังบ่ทันได้เฮ็ดค้าเฮ็ดขายเนาะครับพี่น้องเนาะ มา โอ้ย เผ็ด ทั้งลูกโดด ทั้งแจ่ว พี่น้องเอ๋ย ใส่กับแจ่วปลาร้านี่ก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ใส่กับน้ำพริกกะปิ คือสิคักอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในเมนูแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ อ้ายตะก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดอิหยังสู่พี่น้องเนาะ มีแนวใดก็จัดแนวนั้นล่ะครับพี่น้อง หาได้แนวใดก็จัดแบบนั้นเนาะครับเนาะ เบิ่งผัก สองห่อนี่ก็สุดยอด สุดยอดแล้วครับ เหงื่อเริ่มไหลอาบหน้า โอ้ย แจ่วปลาร้าพริกสดนี่สุดยอดอีหลี คืออยากจับต่อนมาฉีกแท้พี่น้องเอ้ย จับต่อนมาฉีกนี่คือจะคักหลายเนาะ ปลาร้าหอมๆ สุดแซ่บครับพี่น้อง สุดแซ่บ อุ้ย คักหลาย เหลือผักอยู่ใบหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็เหลือนี่แหละสองห่อพี่น้อง โอ้ย ห่อใหญ่ ห่อใหญ่หลายกินบ่เบิดครับพี่น้อง แต่สองห่อนี่ก็คักแล้ว มื้อนี้อ้ายตะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องอ้ายต๊ะChannel นะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube บ่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ อ้ายตะฝากไว้นำเด้อครับพี่น้องเด้อ พอได้เป็นกำลังแรงใจให้อ้ายตะได้สู้ต่อไปครับผม พี่น้อง มื้อนี้อ้ายตะลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ